กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมพบกับผมนะครับ Pain AGrame นะครับผม กลับกันใหม่อีกครั้งนะครับสำหรับ1อาทิตย์ที่ผ่านไปนะครับผมเอาละครับสำหรับวันนี้พบกับผมนะครับ Pain AGrame ตอนนี้เราอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า Ragnarok Next Generation นะครับผม หรือเกม ROX นั่นเองนะครับทีนี้ กลับมาสัปดาห์นี้ ตัวกับผมเนี่ย ก็ได้ทำการเก็บเงินมาอยู่ในที่อยู่ประมาณ 730,000 นะครับผมถือว่าเยอะมากๆเลยซึ่งตอนแรกเนี่ยสิ่งที่ผมวางแผนไว้เนี่ยก็คือจะทำการซื้อการ์ดเงือกนั่นเองครับผมแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับผมตอนนี้นะครับสำหรับการ์ดเงือกในตลาดของเซิร์ฟผมนะครับเซิร์ฟวาคิลี่นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือเดี๋ยวนะอยู่ไหนนะนี่ดูราคามันสิครับปัจจุบัน ราคามันขึ้นนั่นเองครับผม จากครั้งก่อนนะครับที่ทุกคนเคยเห็นแวบๆเห็นผ่านๆกันไปว่าราคามันอยู่ที่ประมาณ 500,000 หรือ 400,000 เองตอนนี้ราคาขึ้นมาอยู่ที่ 700,000 นั่นเองครับผมซึ่งบอกตรงๆเลยว่ามันไม่คุ้มนั่นเองครับผมหรือง่ายๆก็คือเราขาดทุนแน่ๆครับถ้าเราซื้อตอนนี้นะครับ ทีนี้ แล้วผมจะเอา 700,000 มาทำอะไรอ่ะ นั่นสิเอาไปทำอะไรจะพัฒนาตัวละครไปอัปเกรดตัวละครเพิ่มดีไหม ก็คิดว่ายังไม่จำเป็นแล้วกัน ทีนี้สิ่งวันนี้นะครับที่ผมจะทำการก็คือ เห็นไหมครับ เห็นตู้กาชาปองไหมฮะ นั่นแหละครับผม วันนี้นะครับผมจะทำการสุ่มอุปกรณ์70นะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยตัวกับผมนะครับมีเหรียญที่ใช้สุ่มอุปกรณ์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ387เหรียญนั่นเอง สุ่มแค่นี้มันไม่จุกใจครับผมผมก็เลยจะทำการ ซื้อตรงนี้เลยแหละครับผมซื้อกันต่อหน้าต่อตานี่แหละครับซึ่งผมจะทำการสุ่ม10ครั้งในรวดเดียวเลยหรือก็คือต้องการให้ได้ 2,200 เพราะฉะนั้นผมจะต้องซื้อไป 1,813 อัน เห็นราคาแล้วใจหวั่นนะเนี่ย โอเค มา3ลุ้นยิ่งกว่ากดกาชาอีกคือตัดสินใจซื้อนะฮะผมบอกเลย ไปซื้อไปแล้วครับหมุนไป หมุนไป ไปแล้วออกตังออกไปแล้วในกระเป๋า 3,000 บาทที่เก็บมาหายไปแล้วครับ โอเคครับผมไปเราไปดูกันทีนี้อุปกรณ์ที่ผมจะทำการสุ่มนะครับนี่ครับผม70นะครับ ก็จะทำการสุ่ม10ครั้งเลยนะครับผม ทีนี้ ผมจะสุ่มแบบ10ครั้งทีเดียวเลย ดีไหมวะ <laughs> เห็นอย่างนี้ผมก็ใจป๊อตเหมือนกันนะครับผมก็ยังไม่ได้เข้มแข็งขนาดนั้นนะครับ กดไปครับ70นะครับผมอย่าเผลอกดผิดนะผมบอกก่อน เดี๋ยวตกใจหัวใจวายนะครับผม โอเคครับ1 2ไปแล้วอีมอน โอ้ยรุดลงอีกลืม นี่เขาบอกแล้วโปรดสไลด์ตามนิ้วเห็นไหมฮะ ผมหลักๆเลยผมไม่ได้ขอเสื้อผ้านะฮะผมขออาวุธกับพวกเครื่องประดับทั้งหลายนะครับผมก็คือเป็นไปได้คือมีอยู่4อย่างนั่นเองครับที่ผมต้องการส่วนที่เหลือก็คือ น่าจะย่อยทิ้งนะครับผม ไป มาแล้วมาแล้วมาทั้งตู้นี่แหละออกมาให้หมดเลย เอาสิวะ ผมเป็นคนชอบเลข8กับเลข9นะครับเพราะฉะนั้นผมจะเอา8กับ9ก่อน ไป ตื้อเป็นไงล่ะ <laughs> เจ๊ง9ฮะ ขาว
ผมเป็นคนชอบเลข8กับเลข9นะครับ
ฟีด ให้มันฟีดถึงสมอง โอ้ยฟ้าสักอันเถอะลูก8กับ9ไม่ได้ก็2ไปละกันปึ๊บเสื้อฟ้า <laughs> ย่อยฮะ ปึ๊บ อาวุธโอ้ยผ้าคลุมขาวอุ้ยโอ้ยเกาหัวเลย
Nope.
เจ็บแค้นช่วงเกิด ไป
Nope.
โอ้โหงานหยาบแล้วโอ้ย ไปทำออฟดีกว่าไหมเนี่ย ไป ชุดบอกไม่เอาชุดชุดก็มาเหมือนรู้ว่าไฟเมอร์ฟี่ ไป
Surprise, motherfucker.
เฮ้ยอะไรอะ โอเอจีโอ้โหเครียดเลย ผมโอ้โหปวดหัวเลย ไป โอ้โหมีด
Nope.
โอ้โหกาตาโอ้ชิ้นสุดท้ายแล้วขอฟ้าเหอะไม่งั้นเจ๊งอะ สักชิ้นหนึ่ง ธนู ทำงานเนี่ยฮะย่อยไปครับผมโอ้โหสนุกสนานกันครับผม อย่าคิดมากครับการลงทุนต้องมีความเสี่ยงฮะเสี่ยงไปเยอะเลย ซื้อทำการ์ดป่านนี้รวยไปแล้ว ทำออฟป่านนี้เก่งไปแล้ว มาย่อย1 2 3 4 5 6ถามว่าทำไมไม่ใช้ ไปทำอาวุธเงาไม่มีหินครับผมแค่นั้นแหละ <laughs> ได้ เสียไป 2,200 ได้กลับมา 1,100 ก็ยังดี อย่างนั้นอีกกดได้อีก5ครั้งก็ยังดี มันต้องมาสักครั้งสิวะ10ครั้งนะที่ข้าเสียเจ้า
เกมที่เรารัก
มา70 10ครั้งมันไม่ติดอาจจะต้องทีละครั้งฮะทีละครั้ง ทีละครั้งให้จิตใจมันชื่นลมเห็นไหมครับลากนิ้วตามลงขึ้นลงขึ้นลงไปครับ กดข้ามไปเลยครับไม่ต้องไปลีลาลีลาฟ้า ผ้าคลุมมอฟฟี่ มันรู้อะว่าต้องการอะไรอะ ไป ก็ยังดีได้สีฟ้ามาย่อยนะฮะ ข้ามไปเลยครับไม่ต้อง ไป ไปตีติดคลิกใครล่ะครับ มา เอาสิวะ ให้มันรู้ว่ามันจะไม่ได้อะไรเลย ให้มันรู้มันจะไม่ได้อะไรเลย อะไรวะเนี่ย กระทาเหรอ กระทาขาวแน่เลย ไป น้ำตาจะไหลในแต่ละวัน ขุดแร่กับที่หลอมมา 2,000 stamina จะมาทิ้งอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย ดีเราต้องมีศรัทธา ศรัทธาเป็นของผู้ชนะ ไป ยังไงล่ะขวานไปเลยสิขวานผ่าสากหน้าไปเลยสิครับ เฮ้ยครั้งสุดท้ายนะ จะไม่ให้จริงๆหรอ จะไล่กันไปแล้วนะ กดข้ามไปเลยกดข้ามแล้วฝึกได้ของดี ไป ปื้อ ฮะ เฮ้ย หนังสือฟ้าเหรอ ใช่หรือเปล่าหนังสือม่วง เฮ้ย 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 โอ้ยสำเร็จ โอ้โห โอ้ เฮ้ย เฮ้ยดีใจ โอ้โหเหมือนคนเสียสติเลย ที่เหลือย่อยฮะย่อย อย่างน้อยอู้มีชั้นคอมพิวสวมไฟไปก่อนประทับใจ โอ้โหใจเต้นรัวเลยโอ้เข้าใจความรู้สึกของคนสุ่มกาชาแล้ว อันนี้ย่อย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  อ่ะได้2ครั้งครับผมโอ้ยอย่างน้อย ก็คุ้มแหละ โอฟิลิสเนี่ยเสียเวลาแต่เขาจะใช้ของ70กันนะครับผม เป็น <laughs> ไงล่ะขี่ไหมล่ะ โอเคต่อไป ฮึบเอลฟี่มันต้องได้สร้อยเลือดสิว่าได้อาวุธมาแล้วต่อไปก็ต้องสร้อยเลือดสร้อยเลือดได้ยินไหมฮึไอตัวไอก้อนเมฆ2ก้อนนั้นน่ะได้ยินไหม สร้อยเลือด กดข้ามไปโอ้ไม่ติดกดเอ้าเฮ้ยโอ้ยอุ้ยมันแม่ข้ามว่ะ หรือว่ามันเป็นของแร ไฟเลือด อะไรวะ โหสเตรงลัก นึกว่าไปตีคน <laughs> ก็ยังได้ดีทาลิสแมนฮะย่อยแล้วได้เยอะได้เยอะได้เยอะโอเคยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังไม่เจ๊งยังไม่เจ๊ง ไฟเลือดไฟเลือดไฟเลือดฮัลโหลได้ยินนะสร้อยเลือดนะก้อนเมฆก็เขียวก้อนเมฆแล้วของฟ้าถูกต้องแล้วก็เมฆแต่ไฟเลือดนะ ไป เอาสิ เอาสิไม่มีอะไรจะเสียแล้วไป กลับมาอีกแล้วเอ้ยได้ของฟ้า2ครั้งติดแล้วว่ะ เฮ้ยหมุนทีละครั้งมันคุ้มกว่านะเนี่ย โอ้ถือว่า10ครั้งถือว่าค่าโง่แล้วกันนะครับผม ย่อยต่อครับย่อยต่อต่อไปย่อยต่อไป ไหนย่อยวะนี่ไง ย่อยจึ๊บ จึ๊บ โหได้2ครั้งอีกเยี่ยมยอดไปเลยวะ มาอีก2ครั้งเท่านั้น แค่เพียง2ครั้งเท่านั้นก็พาใจสั่นไปทั้งหัวใจ ไฟเลือดไฟเลือด ไฟเลือดได้ยินไหมว่าไฟเลือดนะ นะ ไป เป็นไงล่ะแล้วรองเท้ามันปารองเท้าใส่หน้าแล้วไง สุดท้ายว่ะมา ไฟเลือด ประนมมือกราบสาบานขอร้องสร้อยเลือดสักสร้อยเถอะนะ อยากมีโมเมนต์เลือดเกิน500,000สักที นะ สร้อยเลือด ตู้กระชา ชา นิ้วผมนี่ชาหมดแล้ว ขวานขวานฟ้าซะด้วย ขวานฟ้าหน้าดำ นี่ส่งไปแกล้งเพื่อนในกิลด์ดีกว่า อยู่ไหนนะ อภินิหารขวานฟ้าหน้าดำสรุปค่าเสียหายวันนี้นะครับผมนะครับก็คือเสียไปประมาณ เกือบ 2,000 บาทนะครับหรือประมาณ 400,000 นะครับผมสิ่งที่ผมได้มาก็คือ สมุด70ครับผมตบมือครับ ถือว่าได้ damage กับลดไล่เพิ่มขึ้นแล้วกันนะครับผมแล้วก็ สิ่งต่อไปที่จะทำก็คือทำการสืบทอดนะครับผม ใช่ สืบทอดครับ ตังค์จะพอไหมเนี่ย เราไปดูค่าเสียหายในการสืบทอดดีกว่า ตอนแรก damage ผมอยู่ที่ประมาณ 14,000 นะครับผมใช่ไหม ใส่กลับก่อนดิ กลับมาที่ สวม มา damage อยู่ที่ 14,000 นะครับผม ทีนี้ผมจะทำการสืบทอดนะฮะ ตังค์จะพอไหมเนี่ย ดูก่อนนะ สืบทอด อาวุธจาหนีค่าทำไม ใส่เข้าไป โอ้100,000พอดีเลย ตัว enchant ไม่ต้องไปสนใจดูมันมากนะฮะ ยังเรียกว่าย่ำแย่นะครับผม สืบทอดไป จากนั้นก็ทำการ สวมใส่ ปิ้ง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  ทีนี้มาดู damage ลุ้นหน่อย ขอให้ถึง 15,000เธอขอร้อง 15,000 ฮึบ 15,000 ฮ่า ก่อนอื่นเลยนะครับผมวันนี้ถึงเวลาประกาศรางวัลสำหรับผู้ที่โชคดีได้รับรางวัล100 บาทนะครับผมนะ ทีนี้ผมจะทำการนำลิงก์ใส่เข้าไปนะครับผมทีนี้สำหรับผู้ที่โชคดีเนี่ยจะสามารถรับรางวัลโดยการคลิกติดต่อไปที่แฟนเพจได้เลยนะครับผมพร้อมกับยื่นหลักฐานนะครับว่าเป็นคุณคอมเมนต์มีหลักฐานทางบัตรประชาชนอะไรก็ยื่นมาได้นะครับสำหรับผู้ที่โชคดีก็คือคุณปรัชญามหมัดนะครับผมยังไงก็แสดงความยินดีด้วยนะครับอย่าลืมติดต่อมาทางแฟนเพจนะครับผมรับทันที100 บาทครับผม เอาละครับสำหรับวันนี้ก็คงจะสนุกหอมปากหอมคอนะครับผมก็คงจะลุ้นไปกับผมบ้างนะครับสำหรับตัวผมนี่ถือว่าโอ้โหลุ้นกันเหงื่อแตกเหงื่อคือตอนนี้มือเปียกหมดเลยครับผมนะ เอาละครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับผมฝากติดตามช่องนี้แล้วผมก็จะนำอะไรสนุกๆมาให้ดูแล้วก็เทคนิคอะไรใหม่ๆมาให้ดูนะครับผมใครวะเนี่ยแก้มน่ารักเชียวโอเคครับผมบ๊ายบายนะครับ See you again next time ครับผม